กิน ของฝาก
เออของฝากอ่ะ
เวลาซ้อมน้อยมาก สองชั่วโมงอ่ะสองนาที
เหรอ
รีบเดินเลย
แล้วไปซื้อเสื้อที่นู่นเหรอหนาวมากเลยเนาะ
เข้าโซป่ะ
ฮะ
เข้าโซป่ะ
ข้าวไปเมียงดงไป
เอาเหรอ
ไม่มีอะไรเลยเนาะ
งงมากอ่ะกินพิซซ่ามา
พิซซ่าเมนู
เดี๋ยวไปกิน
ค่ะ
ลูกชิ้นไม่อร่อยเลย
สตรอเบอรี่อร่อยมาก
ไปซื้อ ไปซื้อกระเป๋ามาเป็นแผ่นมาด้วยอ่ะ
เอาเหรอ
ซื้อมาตั้งเยอะเนี่ยแบบกระเป๋าใบใหญ่
เนาะ
เห็นแล้วเห็นในรูป
น้องกินได้ได้สตรอเบอรี่ป่ะ
ไปแจกจ้ะ
น้องกินสตรอเบอรี่ป่ะสตรอเบอรี่
ช็อกโกแลตเอาไปให้น้องแล้ว
สตรอเบอรี่ได้กินไหม
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อร่อยมากสุดๆเอ้ยมัน
มันเก้าสิบบาทเองนะ
สามร้อยลูกใหญ่นี้
อ้าว
หนึ่งหมื่นวอน
อ๋อไม่ได้กินไม่ได้กิน
จริงเหรอ
กินไม่เห็นข้างทาง
โหลุงนี้น่าจะเอามาให้กินลุงนี้น่าจะเอามาให้อร่อยมากกินจะติดใจ
ของนี้ลูกใหญ่ลูกนี้เอามา
แต่มันเก็บได้สองวันเองนะ
อืมไม่เป็นไรพี่เอาของพี่สุนไปให้ ของพี่สุนอยู่กับพี่
แล้วมาไงอ่ะไม่เจอน้อง
วันที่สองไปอัดวันงานนะ
ใช่วันที่วันแรกไปเกมพันหน้าแล้วก็ไปมันบา
โอ้จะทันเหรอ
วันเดียวกันเลยเหรอ
คนละวัน
วันเก็บพันนะ
วันที่หนึ่งวันที่สอง
พี่ยังไม่ได้เอาของออกจากแพ็คเลย
เนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้นอนเลย
ไปนอนเถอะมันเหนื่อยมากเลยอ่ะ
พี่อะ
นี่ก็เหมือนกันเหรอ
ไม่ได้ไป
เปล่า เนี่ย
แต่ดีแล้วแหละเพราะว่าฝนตกหนักมากไปนะ
ใช่เซ็งเลย
ตามแล้ว
เออพี่ไปวันแรกตกวันที่สองหนาวมากอ่ะ
ไปเอเวอร์แลนด์อะ
หนาวมากแล้วกี้นะ
เอเวอร์แลนด์อะฝนตก
แล้วกี้ใส่สั้นอย่างแล้วกี้ยืนเนี่ย
ดีแล้ว
แล้วพี่นาต้องมากอดกินอ่ะ
ดีนะพี่เอาเสื้อหนาวไปตัวหนึ่ง
พี่นาต้องมาช่วยกอดนะไม่งั้นกินแบบโห
เห็นแล้วอ่ะ
เมื่อกี้โดนอะไรเนี่ย
สิว
กระดูกค่ะ
แล้วตรงนี้แผลเยอะป่ะ
นี่ไงขวด
อ๋อ
เฮ้ยแต่ไม่เห็น
มันกลบไงมันไม่เห็นได้กลบจ้ะไม่ลึกเป็นเหมือนแมว
ลึกป่ะ
แล้วแจกหมดไหมแจกหมดไหม
ข่วน แต่จับแล้วแบบเป็นสักๆอ่ะ
แจกหมดไหม
แจกอะไรหรอ
มันเนี่ย
แมกเนต
หมดไม่เหลือเลย
จริงเหรอ
วันสุดท้ายร้องไห้กันด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แบบทีมงานอ่ะ
เหรอ
เหมือนแบบแค่ขยันแค่วันเดียวนะแต่แบบมันมีความผูกพันอะไรที่มันแบบ
ใช่ไหม
ใช่วันแรกเกรงๆกันแบบไม่คุยไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเริ่มเข้าเกมอ่ะ
เจอดาราเขาไหม
เจอ
เจอใคร
ใครไม่รู้เจบอมแจบอมอ่ะ
ไม่ค่อยได้ เออหนูว่ามีแจบอมคนเดียวที่เราเห็น
แจบอมเก่งมากอ่ะเป็นคนที่มีความสามารถมากเรียกบอกให้เต้นก็เต้นอย่างเงี้ย
แล้วผู้ชายเกาหลีแล้ว
พี่เห็นกิฟกินปีนอยู่ข้างบนอ่ะ
โอ้ยพี่เนี่ยสิเนี่ยแหละ
ตลกมากอ่ะ แล้วนัททิวอยู่ข้างล่างอ่ะ
โหดมาก ไม่คือคนเกาหลีมันเก่งมาก
เออ
แล้วผู้ชายเกาหลีเกาหลีน่ารักไหม
สามารถ
ไม่เฉพาะที่เราเห็นในโทรทัศน์
มีมีมีคนชื่อริกกี้อ่ะที่ชอบแต่นั้นเขามีลูกมีเมียแล้วแต่แต่น่ารักคือเขาเป็นฝรั่งหน้าเขาเป๊ะมากเลยอ่ะ แล้วแบบหน้าฝรั่งแล้วก็พูดภาษาอังกฤษแบบเก่งมากแล้วก็พูดภาษาเกาพูดภาษาเกาหลีกับคนเกาหลีอ่ะ หุ่นสูงเลยแล้วก็แบบหน้าฝรั่งจมูกแหลมเป๊ะ
เหรอ
หน้าได้รูปได้ส่งทุกอย่างเลย
แล้วเกาะที่กินไปสวยไหม
คนนี้แหละที่ผ่านเกณฑ์เลย
แล้วเกาะที่กินไปสวยไหม
เราสงบไม่มีอะไรเลยเหมือนบ้านนอก
อืม
น่าไปเฮจูเนาะเฮจูสวย
แต่ว่าแต่ว่าสวยอย่างหนึ่งมันเป็นทะเลอะไรเงี้ย
น้องกินเห็นซากุระมั้ย
แล้วไอเอ็กซ์โปนั่นน่ะก็ยังสร้างไม่เสร็จแบบ
ไม่ใช่ซากุระดอกอนดน
เออน้องกินเห็นดอกออนดนมั้ย
เห็นเห็นมีคนไปถ่ายรูปเยอะแต่ว่าก็สู้ซากุระไม่ได้นะ
สวยมั้ย ก็เหมือนกันก็นั่นแหละ
ไม่ไม่แต่ที่เราไปสวยมันเป็นทางลาดลงไปเป็นเขาอ่ะแล้วพี่ได้ยืนถ่าย
เพียงแต่ว่า ก็นั่นแหละซากุระแต่เกาหลีเขาเรียกอนดน
ไปอยู่เกาหลีนะกินอาหารแล้วถ่ายตลอดเลยอ่ะถ่ายแบบถ่ายสบายมากเออ
ใช่ไหมสมุนไพร ไม่มีพริกเลย
แต่ไม่อร่อยเลยเนาะพี่คิดถึงมะม่วงพริกเกลือมากเลยอ่ะ
แต่ว่ากินกินได้เพราะอะไรบ้างเพราะข้าวอ่ะ
ข้าวอร่อย
ข้าวอร่อยเออเห็นไหมเหมือนพี่เลย
ข้าวเออ กินกินข้าวไม่เหลือ
เพิ่มอ่ะเพิ่มข้าวเพิ่มข้าวอ่ะ
ข้าวอร่อยมาก
หรอ แล้วกินก็แบบไปที่นั่นเขากินเนื้อกันเยอะมากเลยอะกินกินเนื้อไม่ได้เลยอ่ะ
เขากินเนื้อหมา
โอ้กินกินได้แต่หมูกับไก่
แล้วขอผักว่าขอผักไม่มีให้
ตายแล้วมีไอเนี่ยที่ห่อห่ออร่อยดีนะ
ได้แค่นั้น เออซังชู
กางชู
เออแล้วก็แล้วกินไปกินแต่ว่ามันมีอะไรที่ไม่อร่อยก็มีนะอย่างเช่น
ผักกาดขาว
ใช่
กินบอกว่ากินกินเนื้อไม่ได้เขาก็เอาไก่เอาไก่ส่งไก่ตัวมาให้
โอ้แห
ไม่อร่อยแล้วกัดโดนสมอ่ะเออ
เออ
ไม่โดนกินแบบแหวกมีข้าวอยู่ในไก่
เออใช่
ใช่แล้วข้าวที่อยู่ติดโสมข้าวที่อยู่ติดโสมก็
กินไม่หมดด้วย
พี่กินแต่ไก่
กินแบบอืม
กินกินไม่หมดกินซดน้ำไปกินแบบพอแล้วอ่ะ
เออใช่พี่ดาวบอกไปลดความอ้วนได้
เพราะมันมีแต่เนื้อไงแต่ว่ามันดีมากคือกินแล้วมันดีกับสุขภาพมากเลย
ไปลดความอ้วนอะใช่ ใช่ แต่พี่ชอบอากาศบ้านเขา
อากาศดีอากาศดี
ดีมาก
แต่เมื่อวานเนี้ยร้อนหน่อย
แต่ว่า เขาขับรถกันไม่ต่างกับของเราเลยนะกินนั่งแท็กซี่อ่ะแล้วพอแล้วรถเมล์มันปาดอย่างนี้เลยจ้ากินแล้วแบบอ้า
ใช่
แล้วคนเดินอ่ะถือร่มนะผ่ากลางที่เลยนะแล้วร่มเกี่ยวหัวแล้วด้วย
ใช่ แล้วมีคนแล้วคนที่นั่นทำอะไรรุนแรงมาก
แปลกอ่ะ
เนาะเนาะเนาะ
อะ เขาจะสะกิดกินอย่างเงี้ยเขาสะกิดอย่างเงี้ยกินแบบ
ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอเอออย่างว่าเราก็จะแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เขาแบบ
เขาบอกว่าถ้าไม่เดินชนอ่ะ ใช่เขาบอกถ้าเกิดไปแล้วไม่ได้เดินชนนะก็แสดงว่าไม่ได้ชนหลายรอบมาก
แต่ว่าเมืองเขาสวยนะที่กินไปเดินเมียงเมียงดงอ่ะแล้วจะเราจะกลับไปตรงโซล
มาก
station ใช่ปะ แล้วเหมือนว่าแท็กซี่มันจอดให้ลงแบบมันจะไม่กลับรถนะถ้ากลับรถมันมันจะช้าแล้วมันรถติดไงก็เลยให้ลงข้างทางแล้วก็เดินไปอย่างเงี้ยได้ดูเมืองแล้วก็ได้ดูแบงก์เก่าก็สวยดีอ่ะ บ้านมันก็สวยดีแต่มันเป็นของปลอมไง
มันมีแต่เขาเนาะ เนาะเนาะพี่ว่าเขาทำให้ให้สวยอะ
บ้านเขามีแต่เขาแต่จริงๆแล้วบ้านเขาเร็วกว่าบ้านเราบ้านเราแบบใหญ่ห้างเยอะกว่าบ้านเขาไม่ค่อยมีนะมีเฉพาะในโซล
จริงเหรอแต่เขามีนะ
แต่น้อยอะ
อ๋อ
แต่เราแต่ว่าตรงเมียงดงห้างเขาเยอะมากยูนิโคลเขามีเป็นตึกเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ก็สามตึกติดกัน
ลอตเต้มอลอย่างเงี้ยเขาก็มีอะไรเยอะแต่ยังไม่ได้เข้าอีเดินแค่เมียงดง
ก็ใช่อ่ะ สปาได้ไปป่ะ
ไปสไตล์วันนิวด้วย
ไม่ได้ไปก็มีเวลาแค่สองชั่วโมงเองอ่ะ
เดี๋ยว ใช่แล้ว
อยากจะเข้าก็ไม่ได้เข้า
บอกแล้วให้รอพี่ที่อินชอน
แล้วซื้ออะไรให้น้อง น้องคนเล็กอ่ะ
อ๋อน้องกอยเหรอมีขนมมาอีอะไรนะเดียวบราวนี่อ่ะ
กอย อ๋อ
แล้วก็ซื้อ
ชมพูดำอ่ะ
ซื้อสาหร่ายมาเยอะแยะเลยไปซื้อที่ดิวตี้ฟรีซื้อดิวตี้ฟรี
เห็นไหมสาหร่าย สาหร่ายอ่ะสาหร่ายเขาอร่อย
แล้วก็มีอะไรอีกนะ
มามาไอ้ซื้อมามา
ช็อกซื้อช็อกโกแลตช็อกโกแลตที่มันเป็นเอ่อสตรอเบอรี่ข้างในอ่ะ
อ๋อแล้วก็ เป็นม้วนเล็กๆๆๆๆใช่ไหมอร่อยนะ
เออนั่นแหละนั่นแหละเขาบอกว่าอร่อย
มันกล้วยใช่ไหมมันกล้วย
ที่ซื้อมาเสียดายอร่อยมากเลยอ่ะแล้ว
จริงเหรอ พี่ซื้อมาไหมแล้วซื้อมาไหม
แล้วกินเย็นๆแล้วอร่อยเนาะ
อืมหิมะจู
ไม่ก็
ไม่ใช่เขาบอกว่า
พี่ยังไม่ได้ออกจากเว็บเลย
ป้าดีบอกว่าซื้ออะไรไปฝากกินพี่บอกไม่ต้องฝากกินก็มา
ไม่ ไม่คือว่ากินอะกินที่นั่นแล้วแต่ว่าคือกินคือของมันเยอะน้ำหนักมันเกินกินอ่ะยี่สิบจุดห้าที่นัดยี่สิบสองจุดสามเท่าไหร่
ใช่ พี่ยาเท่าไหร่สิบเจ็ด
น้ำหนักมันเกินไงก็เลยแบบไม่ได้เอา
แต่พี่ไปกับกรุ๊ปทัวร์เขารวม
แล้วกินซื้อซื้อของที่เมงดงก็เอาต้องเอาสะพายขึ้น
ใช่พี่ก็
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นเครื่องแล้วกินก็ดันซื้อสาหร่ายคือกินกลายเป็นว่าหอบของขึ้นเครื่องอ่ะแล้วทางก็แคบต้องเดินอย่างเงี้ย
เนาะ แต่กินไปโกลเด้นแอร์ใช่ป่ะ
ใช่ไปคนแอร์ที่ไปแล้วที่แอร์เหรอ
โกลเด้นแอร์ดีมันมีโทรทัศน์
อะไรวะทีเว
ของพี่ไปกับทัวร์
ไม่ดี
อ๋อ จริงๆไปเองก็ได้ไม่ต้องไปกับทัวร์หรอก
เออนี่พี่พี่ขอ
แต่เราไม่รู้จักไอ้
อีมงอีเมลเฟซบุ๊กทัวร์มาแล้วคนที่ทัวร์ไทยที่อยู่ที่นู่นน่ะเราติดต่อเขาได้เองก็คราวที่แล้วคราวนี้พี่จะไปกับกินพี่ก็ติดต่ออย่างนี้นะแต่คนเรามันน้อยไง
เออก็ดี กินยังอยากไปเลยคราวหน้าถ้าไปนะ
ไปเองเนาะ
จะไปช้อปปิ้งใช่แล้วที่เมียงดงมันก็แบบมีร้านรองเท้าที่แบบโอเคอยู่นะที่นั่นเขาเคย
หลังมอน้องเกดต้องชอบหลังมอสุดยอด
หลังมอเหมือน เหมือนสยามบ้านเรา
หรอแต่เสื้อผ้า
แล้วก็ไม่แพง
แต่เสื้อผ้ามันเป็นแบบว่าก็เหมือนไอ้แพลตินัมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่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 ดีกว่าหน่อย
ไม่ใช่แฟชั่นเขาแฟเสื้อผ้าเขาจะแบบ
แว่นตาก็สวย
คือแปลกๆอ่ะ
รีบเลย
ฉันยังไม่ได้คุยเลยอ่ะ
ไม่ได้
นี่เลยเออ
ออกมาแล้ว
Thank you ลูกเจอกันพี่กีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ว่าสวัสดีครับ